เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะในวันที่ 15 พฤษภาคม 67 ได้เป็นจุดประสงค์สำคัญของสื่อมวลชนในช่วงเวลาหลังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นการพบเฮโรอีนในถุงของเด็กชายวัย 14 ปีได้สร้างความสงสัย และความสับสนให้กับประชาชนทั่วไป เนื่องจากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยาเสพติดในวัยเยาวชน ซึ่งเป็นปัญหาสังคมที่สำคัญ ในปัจจุบัน การสืบสวนเรื่องนี้ได้มีการตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ในถุงพลาสติกสีฟ้าที่เก็บอยู่ของเด็กชาย ซึ่งพบว่านอกจากเสื้อผ้าและโทรศัพท์มือถือที่ถูกส่งคืนไปแล้ว ยังมีการค้นพบถุงขนาดเล็ก ภายในนั้นมีผงสีขาว และหลอดขนาดเล็ก ซึ่งสร้างความสงสัย และก่อให้เกิดการสอบสวนเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม่ของเด็กชายวัย 14 ปีได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเธอตกใจเมื่อพบถุงมีผงสีขาวอยู่ภายในถุงเสื้อผ้าของลูก และเป็นเหตุให้เธอต้องพาลูกไปตรวจสารเสพติดเพิ่มเติม หากผลการตรวจแสดงให้เห็นว่าเป็นสารเสพติดจริง ฮ่าฮ่าเมื่อได้รับการสอบถามว่าลูกของเธอมีประวัติการเสพสารเสพติด หรือไม่แม่ได้ตอบว่าไม่ทราบเลย และเมื่อถามถึงว่า หากตรวจพบว่าลูกของเธอมีประวัติการเสพสารเสพติดเธอจะรับผิดชอบอย่างไร แม่ได้กล่าวว่าจะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ในที่สุดเด็กชายวัย 14 ปีก็ยอมรับว่าเฮโรอีนในถุงที่พบคือเขาซื้อมาจากแถวบ้านในราคา 50 บาท เพื่อใช้ดม และต้องพบกับการสอบสวนอีกครั้งจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อีกครั้ง เพื่อทำความเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างลึกซึ้งขึ้น โดยยังคงเปิดโอกาสให้แม่และเด็กของเธอมีโอกาสในการสื่อสาร และให้ข้อมูลเพิ่มเติมในอนาคต เหตุการณ์นี้ได้เป็นแรงผลักดันให้สังคมมีการสนใจ และตระหนักถึงปัญหาการใช้ยาเสพติดในวัยเยาวชนอีกครั้ง โดยเฉพาะการดูแลและเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อการเติบโตของเยาวชนในชุมชนทั่วไป เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบัน